สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราทำเป็นมะเขือเปราะผัดน้ำพริกเผาใส่กุ้งใบโหระพาครับ ที่มาของเมนูนี้ก็คือมีลุงคนหนึ่งครับ ไปร้านอาหารตามสั่งทีไรก็สั่งเมนูนี้ทุกครั้ง แม่ค้าก็เลยถามว่าลุงไม่เบื่อบ้างหรือไงเมนูนี้ ลุงบอกว่าไม่เบื่อหรอกเพราะว่ามันอร่อยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็ลองมาทำดูครับว่าจะอร่อยเหมือนลุงบอกหรือเปล่า ไปลงมือทำกันเลยครับ ในส่วนของมะเขือเปราะนะครับ ก่อนที่จะนำไปผัดเนี่ยเราต้องหั่นแล้วก็นำมาแช่ในน้ำเกลือก่อนนะครับละลายน้ำเกลือประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนนะครับ แช่ไว้สักพักหนึ่ง แล้วก็นำไปขยำล้างเอายางของมะเขือดำๆออกสักหน่อยครับ แล้วก็ล้างน้ำสะอาดอีกครั้ง แล้วก็นำมาผัดได้เลยนะครับ ก่อนอื่นครับเราจะนำกุ้งมาผัดให้สุกก่อนนะครับ เราจะไม่ผัดพร้อมกับมะเขือเปราะทีเดียว เพราะว่ากว่ามะเขือเปราะจะสุกเดี๋ยวกุ้งจะแข็งเกินไปแล้วก็หดตัวลงมากนะครับ วันนี้เราใช้กุ้งที่แกะแล้วน้ำหนักประมาณ สี่ร้อย กรัมนะครับก็ผ่าหลังให้เรียบร้อยนะครับผม ผัดพอกุ้งเริ่มเปลี่ยนสีตึงๆใกล้จะสุกแล้วครับ ก็ตักขึ้นมาพักเอาไว้ก่อนได้เลยนะครับผม เนี่ยครับไม่ต้องผัดนานเกินไปนะครับ เอาแค่พอกุ้งสุกก็พอนะครับ จากนั้นครับน้ำมันที่เหลือเราไม่ต้องทิ้งนะครับ เราก็ใส่กระเทียมสับลงไปผัดนะครับ กระเทียมสับประมาณหนึ่งหัวนะครับ ผมผัดให้เหลืองหอมสักหน่อยก่อนนะครับ จากนั้นครับเราจะใส่น้ำเปล่าลงไปนะครับ นิดหน่อยนะครับ กะให้พอดีกับมะเขือเปราะของเรานะครับ เสร็จแล้วครับก็มาใส่เครื่องปรุงครับ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำมันหอยครับ ใส่ประมาณสองช้อนนะครับผม แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวอีกประมาณสองช้อนเหมือนกันครับ น้ำปลาครึ่งช้อนนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสครึ่งช้อนชาครับ นิดหน่อยพอ อันนี้เป็นน้ำพริกเผานะครับ ใส่ลงไปช้อนเต็มๆเลยนะครับ ใครชอบเข้มข้นมากก็เพิ่มได้นะครับ เสร็จแล้วครับก็ใส่น้ำตาลลงไปประมาณครึ่งช้อนนะครับ ออกหวานนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นผัดน้ำพริกเผานะครับ ใส่ตามความชอบก็ได้ครับ ใครชอบหวานมากก็ใส่มาก หวานน้อยก็ใส่น้อยนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่มะเขือเปราะลงไปได้เลยครับ มะเขือเปราะที่เราใช้ในวันนี้ประมาณครึ่งกิโลกรัมนะครับ หั่นแล้วล้างน้ำให้สะอาดนะครับ แช่น้ำเกลือก่อนนะครับ แล้วก็นำไปล้างให้สะอาด แล้วก็นำมาผัดได้เลยนะครับ ทำแบบนี้มะเขือเปราะก็จะขาวเป็นสีเขียวสดนะครับ กรุบกรอบแล้วก็ที่สำคัญไม่ดำด้วยนะครับผม เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตอนที่เราใส่มะเขือเปราะลงไปเนี่ยน้ำต้องเดือดนะครับ พอใส่ลงไปปุ๊บก็รีบคนให้ทุกส่วนของมะเขือเปราะสัมผัสกับน้ำที่ร้อนนะครับ ทำแบบนี้มะเขือเปราะก็จะขาวแล้วก็ไม่ดำนะครับ ผัดให้มะเขือเปราะสุกนะครับ จากนั้นก็ใส่กุ้งที่เราผัดเอาไว้ลงไป แล้วก็ตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดงหั่นซอยใส่ตามชอบได้เลยนะครับ แล้วก็ปิดท้ายครับด้วยใบโหระพานะครับ ผมใส่มากหอมมากครับ ผัดอีกครั้งหนึ่งก็ใช้ได้เลยนะครับผม พอเราใส่กุ้งลงไปใส่ใบโหระพาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ผัดอีกนิดเดียวก็ใช้ได้เลยครับ ไม่ต้องผัดนานนะครับ เดี๋ยวกุ้งจะหดตัวลงไปแล้วทำให้แข็งไม่อร่อยนะครับผมครับแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ จะบอกว่าหอมมากๆเลยนะครับ จะทานกับข้าวสวยก็ได้นะครับ หรือว่าจะราดบนข้าวสวยร้อนๆเลยก็ได้นะครับ ผัดเสร็จใหม่ๆเทใส่จานร้อนๆบอกได้เลยครับว่าน่าทานแล้วก็น่าอร่อยมากๆครับ อย่างที่ลุงบอกนะครับ บอกว่าจานนี้เขาไม่เปลี่ยนใจนะครับ อร่อยนักอร่อยหนาวันนี้ผมก็ลองผัดแล้วเนาะแล้วก็แอบชิมแล้วด้วย รสชาติก็อร่อยจริงๆอย่างที่ลุงบอกเนาะครับใครชอบเมนูนี้นะครับ ก็ลองไปทำทานดูได้นะครับ ผมคิดว่าหลายท่านน่าจะถูกใจแล้วก็อร่อยเหมือนลุงนะครับรสชาติของผัดน้ำพริกเผาเนี่ยก็จะมีออกหวานนำนิดนึงนะครับ แล้วก็จะมีเค็มตามมีเผ็ดเล็กน้อยนะครับ หรือว่าใส่ปรุงตามความชอบก็ได้นะครับ เอาครับ วันนี้แค่นี้ก่อนครับ โชคดีมีความสุขนะครับทุกท่าน ขอบคุณมากครับ